โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ Server AfterU นะครับ ทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าผมเล่นไปเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆเลย แต่ว่าคลิปไม่ได้ยินเสียงนะ ก็ผมก็เลยตัดเอาแค่ช็อตที่มันได้ยินเสียงละกัน ก็คือเสียดายมาก คือช็อตนั้นยิงไป 40-50 กว่าตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้ากันที่โปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ ก็โปรโมชั่นจะมีเป็นเติม 50 บาทจะได้กล่องสุ่มนะ แล้วก็ GC นะครับสำหรับกล่องสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเซต300นะครับ จะเป็นเซตชมพูนี้นะ แล้วก็เซตพันช็อตเล่นเซตพันนี่แหละ คือยิงไป 50 กว่าตัว แต่ว่ามันเสียงไม่มีนะครับ ต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวละครมี 150 กับ 500 นะครับ ชื่อไทยฟรีนะครับ แล้วก็ชื่อสีนะครับ จะราคาอยู่ที่ 150 บาท เสีย GB 500 นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่น แล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นไอเทมฟาร์มนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับ เป็นของฟาร์มทั้งหมดเนาะก็สามารถฟาร์มได้นะครับ อันนี้เป็นของฟาร์มในคลิปผมไม่ได้ไปฟาร์มให้ทุกคนดูนะครับ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคือลงมาใส่นัวเลย เพราะว่าแอดมินบอกว่าสตรีมเมอร์รอรวบอยู่นะครับ ก็เลยต้องไปเล่นก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็นของฟาร์มทั้งหมดนะครับ สามารถฟาร์มได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของฟาร์มเช่นกันนะครับ มีจำแนกเป็นเวลนะครับ เลเวล5 5.5 เวล 6 6.5 เวล 7 7.3 7.6 แล้วก็เวล 8 นั่นเองนะครับโหดสุดก็คือเวล 8 เนาะ เป็นเซตกัญชานั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเป็นพวก ราวๆเวล 7 นะ ที่ผมเจอนะครับ ผมไปทำคลิปเนี่ยก็เจอแต่พวกนี้นะครับ คือของมันฟาร์มได้นะครับทุกคน คือสายฟรีเนี่ยอยู่ได้ผมคิดว่า เพราะว่าคือที่เจอที่ลุมที่มันลุมๆกันอ่ะ <laughs> ก็คือที่เขาเล่นกันก็คือพวกเซตฟาร์มนี่แหละนะครับ ก็สายฟรีตามมาแนะนำให้ไปฟาร์มกันด้วยนะครับ ทุกคน แต่ผมไม่ได้ไปฟาร์มให้ดูต้องขออภัยนะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นกล่องฟาร์มนะครับ กล่องฟาร์มเนี่ยจะมี เป็นกล่องเหลืองเนาะ จะสุ่มของพวกนี้แหละ ของทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือที่ดีผมคิดว่าน่าจะเป็นสีเขียวเนี่ยนะ กรอบสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเซตไอ สีน้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะ drop พวกข้างล่างแล้วนะครับ ก็คือของค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เอาจริงๆของ rare มี 2 ชิ้นนะครับ ไม่ใช่ 2 เซต ประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ของ rare นะ แต่ในนี้ไม่ได้เปิดให้ดู เปิดแค่กล่องแดง เป็นกล่องเติมเงินโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับอันนี้นะครับ จะเป็นกิจกรรมมาเป็น clan นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มา 4 คนนะครับ จะได้ตัวละคร 2 ตัวตู้เซฟ 4 ใบนะครับนะ ประมาณนี้กล่องเติมเงิน 2 ใบ 1 คนแล้วก็อะไรประมาณนี้แหละนะ ก็มาอ่านกันได้นะครับ ก็มีตั้งแต่ 4 คน 7 คน 10 คนละกันเนาะ ใครที่มาเยอะเนี่ยก็จะได้ของ support ไปด้วยนะครับคือที่ดีก็คือตู้เซฟนี่แหละนะครับ นะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นเกมแชร์นะครับ แชร์ 5 กลุ่มจะได้ตู้เซฟไปเลยนะ 1 ใบนะครับ แล้วก็จะได้กล่องฟ้าอีก 5 กล่องนะครับ GC 1000 แล้วก็ตัวละครถาวร 1 ตัวนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ผมเสียดายนิดนึงเสียดายตรงที่ว่าคลิปมันไม่ได้ยินเสียงนี่แหละ แต่ว่าผมก็ไปแก้มาแล้ว แล้วก็มาเล่นต่อนั่นเองนะครับ ก็คือได้แค่ไหนแค่นั้นนั่นแหละ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ มา เปิดกล่องกันก่อนเลยทุกคน มีเลเวลให้ดูไหมเนะ อ๋อพวกนี้ไม่มีเลเวลนะ
ตีปะ เพื่อนสองคนนะ ตีกันปะเพื่อน
ของ rare นี่ของ rare น่าจะเป็นเซตเลเวลนะครับ คิดว่านะ นี่อันนี้ 7.6 นะ ไปกันต่อครับ มาอีกแล้วเว้ย <coughs> ผมคิดว่าของเลเวลน่าจะเป็นของดีนะ แต่ผมว่าสายฟาร์มเอาเรื่องว่ะ เพิ่มนี้ ผมว่าของพวกธรรมดาในกล่องแดงเนี่ยมันก็แบบ drop ไงคิดว่ามันน่าจะ drop โอ้แล้ว100กล่องกู โอ้ยหนอ หนอคนบ้านเฮา แม่งผมเกลือมาก เนี่ยมันจะเป็นเกรดเลเวลอันนี้ไม่มีเวล อันนี้เป็นกล่องพร้อมยิง รอบสุดท้ายแล้วทุกคน
ไหน
หน้าเมืองเปล่า
ไอ้เหี้ยผม
โอ้
ชุดสุดท้ายแล้วนะ
มันไม่พันลง
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่รู้คลิปจะได้กี่นาที
หน้าโพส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 
เลขเจ็ดเลขเจ็ดตีกูเลขเจ็ด
อยู่หน้าโพสอยู่หน้าโพส
อยู่หน้าโพสวิ่งเข้าโพสแล้ววิ่งเข้าโพสแล้ว
ตีกูปิดตาโลปิดตีตาโลปิดโพสดิ นี่ไง
ตาย
อ้าวเฮ้ย
ไปรอก่อนรอก่อน
มันเอาเซตไม่มันเอาเซตอะไรมา
ตาย
อย่าวิ่งไปอย่างนั้นดิอย่าวิ่งไปอย่างนั้น
ไปอย่างนั้นดิ
มันก็วิ่งมาตีไอ้เหี้ยมึงอย่า
มึงถอยมานี่
หนึ่งปั๊มยา
หลุดไปไกล
หนึ่งหัวหนึ่ง เอาแม่งเดียวแม่งเดียวแม่งเดียว เดียวเดียวเดียวดิ
มาดิสัตว์กูเฟี้ยว
เข้าเลย
มาดิ โอ้ย ตาย ไอ้เหี้ยเส้นมันไม่ถึง
3 เม็ดแล้ว3 เม็ดแล้วเจ็บมันมืดมันมืด3 เม็ดแล้วเอาเดียวดิยิงดิยิงดิ
เอาดิเอาดิ
มาดิ ระเบิดไอ้สัตว์เต็มโพสไอ้เหี้ย
ไอ้กาเก็บเรื่องตัวอย่างนี้โพส ไอ้เหี้ยขายขำมันเนี่ยไอ้สัตว์
พยายามยิงอย่างระวังเพื่อนแล้วกัน ไปเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
โดนไปดิตัวละเม็ดเช็ดเค
มึง
ตัวละเม็ด
เข้าทีละคน
ตัวละเม็ด
มึงต้องรวมกันสักที่
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว ตกวะไม่ตายเหรอ
คือกูไม่ได้เข้าเทียบตัวเองคือมันยิงกู
เดี๋ยวเขาดิเดี๋ยวเขาดิ
ได้แล้ววะ
โอ๊ย โอ้ เองครับพี่ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
สวยสวยมันเล่นเป็นไรวะมันเล่นเป็นไรวะ
แก
7.6อ่ะ
ไม่เข้าตัวเองอ่ะ
เท่ากับกำอ่ะ
เสร็จแล้วไม่รู้อ่ะกูยิงหมดกูเก็บ
ได้อยู่
อีมานก็ไม่รู้
คือเล่นมานานพอรู้อ่ะเดี๋ยวเราจับไอ้นี่เลย มีเซตเดียวน่ะ
อยู่มั้ง
การชงกัญชา
จะจังหวะนั้นอุ้ย มีกระโบดมีกระโบดแล้ว
แม่งไม่มีหัวด้วย
กูอีมานออกไปละไม่รู้อ่ะคนนี้ละอิ่ม
มาลุย
อะไรวะ
โอ้ยมันดิสก่อนที่กูปาระเบิดใส่มัน
เฮียจะรูดกันเองไอ้สัตว์แม่งจะเล่นรูดกันเองไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ลงมาอีกเดี๋ยวมันก็ลงมาอีก
ไม่เดี๋ยวรอรอบนี้ไม่ต้องตีนะ
เดี๋ยวว่าแก่เลย
กูปาระเบิดแล้วแม่งดิสออกก่อนนี่
มันโดนตีกันแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ลงมาอีกกูบอกแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันโดนตีกันวะ
ตีมาตีมา
ไอไก่กามาแล้วเนี่ยไอไก่กามาแล้วมึงตีกันที่อะไรเนี่ย
ไอ WC เมื่อกี้ดวงดีนะ WC เมื่อกี้ดวงดีนะ
เขาหยุดไม่หยุดเฮ้ย
ตีกูตีกูตีกูเล็กเจ็ด
ได้
เดี๋ยว
ที่ดิใครหัวที่ใครหัวที่ดิตีเลยใครหัวตีเลย
ถ้ายังไม่ตีกันกูรออยู่ห่างๆแล้วกันเดี๋ยวยิงกันเองอีกไอ้เหี้ยเลขเจ็ดเลขเจ็ด หัวตีตุยป่ะ
มันอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตัวทีนะยิงกูเด้อ
โดนกูล้อหลอกกูตัวที
ยิงกันนี่พวกเราพวกเราพวกเรา
เฮ้ยกูเอง
ยิงกูอย่ายิงกู
จะยิงยิงเขาอยู่ในโพสเขาอยู่ในโพสอยู่ในโพสอยู่ในโพส
อยู่ในโพสอยู่ในโพสตีตีหมด
เลขเจ็ดเลขเจ็ดตีกูมาดิกูเลขเจ็ด
เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอ
ให้มึงตีกูดิมึงตีกูสิ
ไหนมันอยู่ไหนมันไม่ได้อยู่ในโพสนี่
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
มันอยู่ไหนวะ
หลังบ้านหลัง
เพื่อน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 เอาของ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์
เฮ้ยมันเล่นกันช้า
โอ้ยิงเพื่อนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
หลังโพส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 
หลังโพสเดียวเดียวดิ จุดหลังโพสจุดหลังโพส
ผมแม่งเยอะจัด
เดียวเดียวเดียวดิ
มาดิ
ยิงกันโดนไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยข่วยไอ้เหี้ยมันเยอะเกิน คุยแล้วกูมาคนเดียวอ่ะ
ยังไหวเนี่ยของหายยังไหว
กูก็เล่นจนกูท้อแล้วแหละไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ย
มันได้เหี้ยอะไรเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย WC มึงได้อีกแล้วเหรอ
อันนี้แล้วกันนะ
รวยจังเนาะรวยเหี้ยแล้วกูยิงแต่กูได้เก็บไหมสัตว์
อย่ายิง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 
มา
อยู่รู้มือแล้วเนี่ย
หืม
พร้อมเลย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
ไม่มี F10 นะ
ขอจัดรุ่นนี้เลยแล้วกันนะฮะ อันนี้นี่น่าจะขอเอ้ย ไปยิงกู
ชมพูอยู่หลังบ้านของฉัน
เฮ้ย300 300
ชมพูอยู่หลังบ้านของฉันชมพูหลังบ้านของฉัน
โอเคกูพอรู้แล้วมันคือเซตอะไร
ชมพูหลังบ้านของฉัน
300
ในบ้านแล้วในบ้านแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
300 300
เฮ้ยชมพู่อยู่บนบ้านไหม
รับตีดิเฮ้ยไม่รับตีโอ้ยนี่แม่งอยู่นี่
มาได้มาได้
แป๊บนึงมานึงใจเย็นใจเย็นแรงไม่หมด
หลังมึงสองตัว WC เออ WC หลังมึงสองตัว ไอ้เหี้ยมันเก็บเพื่อนเราหมดแล้ว
เฮ้ยไม่นอนดิเฮ้ย
มันได้เก็บกูด้วยเนี่ย
ได้น้องเลิฟ
เป็นว่ามันไม่เข้าเข้าตีวะ
เออ
ไอ้สองตัวนั้นแม่งกบฏนะเว้ยมันไล่ยิงเราอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันยิงโดนตัวก็ตายวะ
จะทำตัวเป็นพระเอกหรือไงวะ
มันไม่ตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันจะตายไม่ตาย
มาดิ มาดิ
มันจะตายนะมึงดูสภาพ
เอาให้ลงเอาให้ลงไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
มันจะตาย
มึงใช้คำว่ามันจะตายยิงมันเข้าหรือเปล่า
เลือดมันเหลือ41ไอ้เหี้ย
ทำไมเนี่ยเฮ้ยร้อนดิเฮ้ย
เลือดมันเหลือ41เองเมื่อกี้อ่ะกูยิงหัวมันไปหนึ่งแล้วก็เพื่อนเบิ้ลอ่ะ
มันอยู่ในบ้านสองชั้นบ้านหน้า
เออเอาดีบ้านสองชั้นบ้านสองชั้นโถมไว้โถมไว้
ระวังกบฏนะ
มาดิ
เนี่ย
วะ ว่ากูรอเพื่อนดีกว่า
เฮ้ยมึงวิ่งตามเพื่อนดิไอลอนดอนมึงเข้ามาดิ
กำลังไปเพื่อน กูว่ากูจะรอมันไม่กูรอมันวิ่งยับ
กูก็รอเพื่อนตามตูดมาเนี่ยไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมันจะปีนหรอมันจะปีนหรอ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวสองตัวสอง
โอ้โหไม่น่าออกมาเลย
อ้อมแล้วตอนนี้เราอ้อมแล้วตอนนี้เราอ้อมแล้วตอนนี้เราอ้อมแล้วเอาดิ
เออไอ้เหี้ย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 แล้วเหี้ยเร็ว
เอาดิขึ้นพร้อมกันหมดนี่แหละเอาดิ
มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ
รอก่อนดิ
มึงขึ้นมาดิ
เดี๋ยวมึงออกมาใส่เซ็ตดิว่าใส่เซ็ตกล่องอ่ะเนี่ยเซ็ตวางอยู่ข้างนอกเต็ม
รอเพื่อนใส่เซ็ตก่อนรอเพื่อน
ไม่รอวะ
มันออกมันลงมามันลงมามันลงมา
โอ้ยเหี้ยตายมาดิ
โอ้โห
มึงมา
ทำไมเดี๋ยวทำไมเดี๋ยว
ไอ้เพื่อนระวัง
ไม่ตายเอา
มันเจ็บมันเจ็บ
มึงไม่ถมสักทีมึงตายรัวๆนะกูบอกก่อน
พร้อมกันเลยเว้ยเนี่ย
ใครไม่มีเซ็ตเก็บเซ็ตใส่
ตายรัว
ใครมีเซตนี่ผมเก็บใส่
นี่มันลงมามันลง
ไอ้เหี้ยมันลงมาแล้วแล้วไหวแล้วไหวแล้วไหว
ๆตาย
จะตายจะตายจะตาย
ข้างนอกมุมไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ข้างบนเลยล้ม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 กันล้มกัน ล้มล้มล้ม
ไหนมีของบ้างมีของบ้างกูไม่มีของ
มึงไม่เริ่มถ่วมมึงก็ตายรัวๆนะกูบอกก่อนไอ้เหี้ยได้ feel แบบ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้นี่เลยว่ะ
มันอยู่บ้านของฉัน
มีของมาเพื่อน
ไหมก่อนที่โดนลุมอ่ะ
อันแกนม่วงไปไหนอ่ะ
ข้างบ้านอ่ะ
หัวหน้าแกนม่วงไปไหนอ่ะไม่เอากันมา พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พร้อม
เอาเดี๋ยว
พร้อมไหมล่ะโอ้ยเยอะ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 ไอ้สัตว์เนี่ย พร้อมไหมล่ะไอ้สัตว์
โอ้ขึ้นดิ
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
หนึ่ง
อย่าเพิ่ง
อย่านับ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 เรายังไม่ครบยังไม่ครบ
เดี๋ยวกูโยนระเบิดเดี๋ยวกูโยนระเบิดเข้าบ้านมันก่อน
ใครโยนระเบิด
นั่นไงล่ะ
ใครโยนระเบิด
โยนไปไหล
โยนอุ้ยไม่โดน โยนระเบิดหรอโยนระเบิดหรอมึงเข้ามาดิ มึงเข้ามาดิ
เหมือนมันขึ้นไปตายทีละคนอ่ะลีลากันจับ
โยนระเบิดหรอ
ล้มใหม่ดิล้มใหม่ดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านหลังนั้น
ตีไปแต่ก็ไม่ยอมเลย
มันไม่ขึ้นกันเว้ยมันแบบเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดิขึ้นไปดิไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็ปล่อยให้เพื่อนไปตายทีละคน
เออ เออ
มึงรอกันดิเหี้ยมันยิงไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
มันอยากหิวเว้ยมันอยากเก็บมันเลยไม่ขึ้นกันเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันก็ยิงให้มันตายดิใครไปใครก็ได้แค่นั้นเอง
เออมันรวมก่อนแคนม่วงไม่ตีไม่รู้เป็นไรเนี่ย
เออไม่ตีกันเออ
แคนม่วง
มันก็ปล่อยไป
ได้นัวอ่ะ
หัวหนึ่ง
โอ้ย
ตัวหนึ่ง พักก่อนพักก่อนพักก่อนเพื่อน
ผมให้มันเก็บมาเติมนะผมไม่เก็บของนะ
กู
ตาย
โอเคโอเคเพื่อน ที่
ตาย โอ้ยเฮ้ย มึงเกินไป ไม่โดน
ตีแล้วตีแล้ว
กูว่าไหวไหม
ตีดิ
พวกมึงว่าไหว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
กูเห็นมึงพูดงี้3 รอบแล้วเนี่ย
หมดเวลาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไฟสุดท้ายแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สักทีดิไฟสุดท้ายเนี่ยมึงรวบแม่งเลย เนี่ยมากันครบแล้วรวบเลยมึงอย่าเข้าทีละคนมันนั้นก็ไม่รอดหรอก
เออ
เร็ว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 
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
มายืนเก็บของอะไรล่ะเพื่อน โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไม่โดน
เอาเลยเนี่ยครบแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอเพื่อน
มันเล็งอยู่บนหน้าต่างมันเล็งอยู่บนหน้าต่าง
มาดิผมมาดิโทรมา ผมเข้ามาให้หมด
พร้อมยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ไหนไม่มีเก็บ หนึ่ง
สองเพื่อนยังไม่มาเลย
เพื่อนของกู
เร็ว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 
มุมนี้แหละมุมอร่อย อร่อยห่อไม่รู้ใครจะห่อ ผมว่ารอบนี้หนักแน่เลยว่ะ
ยังไม่ดิสมันนั่งอยู่โล่น่ะ
เจ็บมากเพื่อน
ขึ้นมาแล้วขึ้นเลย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 
เอาเดียวเดียว
โอ้
ขึ้นเลย
มาดิมึงอุ้ย
เริ่มกดอะไรวะเพื่อน
กูมาแล้วเนี่ย
ไป โอ้ ตาย โอ้ย